5 อาหารดีๆ ที่ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อค่ะ มวลกล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับร่างกายและจะลดลงไปเรื่อยๆ พอเราอายุมากขึ้นค่ะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลงได้ช้านั่นก็คือการออกกำลังกาย และทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อมวลกล้ามเนื้อนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ อย่างที่ 1 ค่ะ ไข่ค่ะ ไข่มีโปรตีนมากและมีกรดอะมิโนและสารลูซีนซึ่งสำคัญกับมวลกล้ามเนื้อมากค่ะ 2. อกไก่ค่ะ อกไก่มีโปรตีนสูงมากและเป็นโปรตีนที่ดีมีประโยชน์มากนะคะ อกไก่ 100 กรัมมีโปรตีนถึง 31 กรัมเลยค่ะ และ 3 ค่ะ ปลาทูค่ะ ปลาทูไทย มีโปรตีนจำนวนมากไม่ต้องทานปลาแซลมอนเลยนะคะ มีโปรตีนที่ดีและมีประโยชน์ต่อกล้ามเนื้อของเรา และ 4 ค่ะ ข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องเป็นคาร์โบไฮเดรตชั้นดีที่สามารถนำไปสร้างเป็นไกลโคเจน ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อ ที่ 5 ก็คือผักใบเขียวนั่นก็คือผักโขมค่ะ ผักโขมที่ป๊อปอายชอบทานนะคะ มีทั้งโปรตีนและแร่ธาตุวิตามินต่างๆ เช่นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน K วิตามิน E มีแคลเซียมด้วยนะคะ ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี ลองหาอาหารพวกนี้มาทานกันนะคะ หาง่าย มีประโยชน์ ราคาไม่แพงค่ะ เพื่อมาสร้างกล้ามเนื้อของเรากันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ